ขอนอบน้อมด้วยเสียงกล่าวแด่พระพุทธเจ้า ผู้ทรงเป็นเอกอัครบุรุษอันสูงสุด ตอนที่สามสิบจากพระสุตตันตปิฎกขุททกนิกาย คาถาธรรมบท อัปปมาทะวรรควรรณนา เรื่องพระนางสามาวดี นายโฆสกะได้ภรรยา นายโฆสกะนั้นนอนหลับตลอดวัน ลุกขึ้นบริโภคแล้วก็หลีกไป ในวันรุ่งขึ้น เขาไปสู่บ้านนั้นแต่เช้าตรู่ และเห็นนายเสมียนทำกิจในบ้านอยู่ทีเดียว นายเสมียนนั้นเห็นนายโฆสกะนั้นแล้วจึงถามว่า อะไรพ่อ นายโฆสกะนั้นกล่าวว่า คุณพ่อของผมส่งหนังสือมาถึงท่าน นายเสมียนจึงถามว่า หนังสือเพื่อการอะไร พ่อจงบอกมา รับเอาหนังสือแล้ว อ่านดูก็มีความพอใจ จึงกล่าวกับคหบดีทั้งหลายว่า ผู้เจริญทั้งหลาย ขอเชิญท่านดูความรักใคร่ในเราของนายเรา ท่านเศรษฐีส่งบุตรชายมายังสำนักของเรา ด้วยแจ้งว่าจงทำมงคลแก่บุตรคนโตของเรา พวกท่านจงรีบเอาไม้เป็นต้นมาเร็ว ดังนี้แล้วให้ปลูกเรือนมีประการดังกล่าวแล้ว ในท่ามกลางบ้าน ให้นำเครื่องบรรณาการมาแต่บ้านหนึ่งร้อยบ้าน นำลูกสาวของเศรษฐีในชนบทมากระทำมงคลแล้ว จึงส่งข่าวไปแก่เศรษฐีว่า การนี้ การนี้ ข้าพเจ้าทำเสร็จแล้ว เศรษฐีเสียใจจนเกิดโรค เพราะได้ฟังข่าวนั้น ความเสียใจอย่างใหญ่ บังเกิดแก่เศรษฐีแล้วว่า เราให้ทำสิ่งใด สิ่งนั้นไม่สำเร็จ สิ่งใดมิให้ทำ สิ่งนั้นก็กลับสำเร็จ ความเศร้าโศกนั้น กับความเศร้าโศกถึงบุตร เป็นอันเดียวกันเทียว ยังความร้อนในท้องให้เกิดขึ้น ให้เกิดโรคอติสารแล้ว เชิงอัด โรคอันยังโลหิตให้แล่นไปยิ่ง โรคลงแดง แม้ลูกสาวของเศรษฐีก็บังคับพวกคนว่า ถ้าว่าใครๆมาจากสำนักของเศรษฐี ท่านยังไม่บอกแก่เราแล้ว อย่าบอกแก่เศรษฐีบุตรก่อน แม้เศรษฐีเล่าก็คิดว่า บัดนี้เราจะไม่ทำบุตรชั่วชาติคนนั้น ให้เป็นเจ้าของทรัพย์สมบัติของเรา ดังนี้แล้ว จึงบอกนายเสมียนคนหนึ่งว่า ลุง ฉันปรารถนาจะพบบุตรของฉัน ท่านจงส่งคนรับใช้ไปคนหนึ่ง ให้เรียกบุตรของฉันมา เขารับว่าได้จ้ะ ให้หนังสือแล้ว ส่งคนผู้หนึ่งไป ฝ่ายลูกสาวเศรษฐี ทราบว่าบุรุษนั้นมายืนอยู่ที่ประตู ให้เรียกเขามาแล้วถามว่า อะไรพ่อ คนรับใช้เศรษฐีไม่สบายเพื่อจะพบลูกชายให้เรียกในวงเล็บเขาแม่เจ้าเศรษฐีธิดาพ่อเศรษฐียังมีกำลังหรือถอยกำลังคนรับใช้ยังมีกำลังบริโภคอาหารได้อยู่ก่อนแม่เจ้าลูกสาวเศรษฐีนั้นไม่ให้บุตรเศรษฐีทราบเที่ยวให้ให้ที่อยู่และเสบียงเดินทางแก่เขาแล้วกล่าวว่าท่านจักไปได้ในเวลาที่ฉันส่งไปจงพักอยู่ก่อนมหาเศรษฐีได้กล่าวกับนายเสมียนอีกว่าลุงท่านยังไม่ได้ส่งหนังสือไปยังสำนักบุตรของฉันหรือ นายเสมียนส่งไปแล้วนายคนผู้ไปแล้วยังไม่มาก่อนเศรษฐีถ้ากระนั้นท่านจงส่งผู้อื่นไปอีกนายเสมียนนั้นส่งไปแล้วลูกสาวของเศรษฐีปฏิบัติแม้ในบุรุษนั้นอย่างนั้นเหมือนกันในการนั้นโรคของเศรษฐีหนักแล้วภาชนะหนึ่งเข้าภาชนะหนึ่งออกเศรษฐีจึงถามนายเสมียนอีกว่าลุงท่านยังไม่ได้ส่งหนังสือไปยังสำนักบุตรของฉันแล้วหรือ นายเสมียนส่งไปแล้วนายแต่คนที่ไปยังไม่กลับเศรษฐีถ้ากระนั้นท่านจงส่งผู้อื่นไปอีกนายเสมียนนั้นส่งไปแล้วลูกสาวเศรษฐีถามประพฤติเหตุนั้นแม้กับบุรุษผู้มาในวาระที่สามแล้วบุรุษผู้นั้นบอกว่าข้าแต่นายเศรษฐีป่วยหนัก ตัดอาหารเสียแล้วมีความตายเป็นเบื้องหน้าภาชนะหนึ่งออกภาชนะหนึ่งเข้าลูกสาวของเศรษฐีจึงคิดว่าบัดนี้เป็นเวลาที่เขาควรไปได้จึงบอกเศรษฐีบุตรว่าทราบว่าคุณพ่อของท่านป่วยเมื่อเขากล่าวว่าพูดอะไรหล่อน จึงพูดว่าความไม่สำราญมีแก่บิดาของท่านนั้นนายโคสกะบัดนี้ฉันควรทำอย่างไรเศรษฐีธิดานายเราจะถือเครื่องบรรณาการอันเกิดจากบ้านสวยหนึ่งร้อยบ้านไปเยี่ยมท่านนายโคสกะนั้นรับว่าจ้ะแล้วให้คนนำเครื่องบรรณาการมาเอาเกวียนบรรทุกหลีกไปแล้วครั้งนั้นลูกสาวของเศรษฐีนั้นพูดกับโคสกะนั้นว่าบิดาของท่านถอยกำลังเมื่อเราถือเอาเครื่องบรรณาการมีประมาณเท่านี้ไป จักเป็นการเนิ่นช้าขอท่านจงให้ขนบรรณาการนี้กลับเถิดดังนี้แล้วจึงส่งบรรณาการนั้นทั้งหมดไปสู่เรือนแห่งตระกูลของตนแล้วพูดอีกว่านายท่านพึงยืนข้างเท้าแห่งบิดาของท่านฉันจักยืนข้างเหนือศีรษะเมื่อเข้าไปสู่เรือนนั้นเทียว นางก็บังคับพวกคนของตนว่าพวกท่านจงถือเอาการรักษาทั้งข้างหน้าเรือนทั้งข้างหลังเรือนก็ในเวลาที่เข้าไปเศรษฐีบุตรได้ยืนอยู่แล้วที่ข้างเท้าของบิดาส่วนภรรยาได้ยืนข้างเหนือศีรษะ เศรษฐีทำกาละในขณะนั้นเศรษฐีนอนหงายแล้วส่วนนายเสมียนเมื่อนวดเท้าของเศรษฐีนั้นจึงพูดว่านายบุตรชายของท่านมาแล้วเศรษฐีเขาอยู่ที่ไหนนายเสมียนเขายืนอยู่ที่ปลายเท้าครั้งนั้นเศรษฐีเห็นบุตรชายนั้นแล้วจึงให้เรียกนายเสมียนมาแล้วถามว่าในเรือนของฉันมีทรัพย์อยู่เท่าไหร่ เมื่อนายเสมียนเรียนว่านายมีอยู่สี่สิบโกฏเท่านั้นแต่เครื่องอุปโภคบริโภคและบ้านนาสัตว์สองเท้าสี่เท้ายานพาหนะมีอยู่จำนวนเท่านี้เท่านี้ใครจะพูดว่าฉันไม่ให้ทรัพย์มีประมาณเท่านี้แก่โคสกะบุตรของฉันในวงเล็บกลับพูดว่าฉันให้ ลูกสาวเศรษฐีฟังคำนั้นแล้วคิดว่าเศรษฐีนี้เมื่อพูดพึงพูดคำอะไรอื่นเป็นเหมือนเร่าร้อนด้วยความโศกสยายผมร้องไห้กล่าวว่าคุณพ่อพูดอะไรนี่พวกเราฟังคำของท่านชื่อแม้นั้นพวกเราไม่มีบุญหนอดังนี้แล้วจึงเอาศีรษะประหารเศรษฐีนั้นที่ท่ามกลางอกล้มลงเอาศีรษะกลิ้งเกลือกอยู่ที่ท่ามกลางอกของเศรษฐีนั้นแสดงอาการคร่ำครวญจนเศรษฐีไม่อาจพูดได้อีกแม้เศรษฐีก็ได้ทำกาละในขณะนั้นเอง พระเจ้าอุเทนประทานตำแหน่งเศรษฐีแก่นายโคสกะ ชนทั้งหลายสดับว่าเศรษฐีถึงอนิจกรรมแล้วจึงไปกราบทูลพระเจ้าอุเทนพระเจ้าอุเทนทรงให้ทำชาปนกิจสรีระของเศรษฐีนั้นแล้วตรัสถามว่า ก็ลูกชายหรือลูกหญิงของเศรษฐีนั้นมีอยู่หรือชนทั้งหลายกราบทูลว่ามีอยู่พระเจ้าค่ะลูกชายของเศรษฐีนั้นชื่อว่าโคสกะเศรษฐีนั้นมอบหมายทรัพย์สมบัติทั้งหมดให้แก่โคสกะนั้นแล้วก็ถึงแก่อนิจกรรมพระเจ้าค่ะ พระราชาทรงให้เรียกตัวเศรษฐีบุตรมาแล้วในการอื่นก็ในวันนั้นฝนตกเมื่อพระลานหลวงมีน้ำขังอยู่ในที่นั้นๆเศรษฐีบุตรไปแล้วด้วยหวังว่าจะเฝ้าพระราชาพระราชาทรงเปิดพระแกรทอดพระเนตรดูนายโคสกะนั้นเดินมาอยู่ทรงเห็นเขาโดดน้ำที่พระลานหลวงเดินมา จึงตรัสถามเขาซึ่งมาถวายบังคมแล้วยืนอยู่ว่าพ่อเจ้าชื่อโคสกะหรือเมื่อเขาทูลว่าถูกแล้วพระเจ้าค่ะทรงปลอบเขาว่าเจ้าอย่าเสียใจว่าบิดาของเราถึงอนิจกรรมแล้วเราจะให้ตำแหน่งเศรษฐีอันเป็นของบิดาของเจ้าแก่เจ้านั้นเองดังนี้แล้วทรงส่งเขาไปว่าจงไปเถิดพ่อ และพระราชาได้ประทับยืนทอดพระเนตรดูเขาซึ่งไปอยู่เที่ยวเขาไม่โดดน้ำที่เขาโดดในเวลาที่มาได้ลงไปค่อยๆครั้งนั้นพระราชาตรัสสั่งให้เรียกนายโคสกะนั้นมาจากที่นั้นแลแล้วตรัสถามว่าเพราะเหตุไรหนอพ่อท่านเมื่อมาสู่สำนักของเราจึงโดดน้ำมาแล้วเมื่อไปเดี๋ยวนี้ลงไปแล้วจึงค่อยๆเดินไปนายโคสกะทูลว่าเป็นอย่างนั้นพระเจ้าค่ะข้าพระพุทธเจ้ายังเป็นเด็กในขณะนั้นนี้ชื่อว่าเป็นเวลาเล่นก็ในการนี้ข้าพระพุทธเจ้าได้รับตำแหน่งจากพระองค์แล้วเพราะฉะนั้นการที่ข้าพระองค์ไม่เที่ยวเหมือนในการก่อนแล้วค่อยๆไปจึงควรในเดี๋ยวนี้ พระราชาทรงสดับคำนั้นแล้วทรงดำริว่าชาติผู้นี้มีปัญญาเราจะให้ตำแหน่งเศรษฐีแก่เขาในบัดนี้เถิดดังนี้แล้วประทานโภคะที่บิดาบริโภคแล้วได้ประทานตำแหน่งเศรษฐีพร้อมด้วยสรรพวัตถุหนึ่งร้อยอย่าง นายโคสกะรับตำแหน่งเศรษฐี นายโคสกะนั้นยืนอยู่บนรถได้กระทำประทักษิณพระนครแล้ว ที่อันนายโคสกะนั้นแลดูแล้วแล้วย่อมหวั่นไหวแม้ลูกสาวของเศรษฐีนั่งปรึกษากับนางกาลีสาวใช้ว่าแม่กาลีสมบัติมีประมาณเท่านี้สำเร็จแล้วแก่บุตรของท่านก็เพราะอาศัยเรากาลีเพราะเหตุไรแม่เศรษฐีธิดาเพราะโคสกะนี้ผูกจดหมายฆ่าตัวตายไว้ที่ชายผ้ามาสู่เรือนของพวกเราครั้งนั้นฉันฉีกจดหมายฉบับนั้นของเขาเขียนจดหมายฉบับอื่นเพื่อให้ทำมงคลกับฉัน ทำอารักขาเขาในเขาสิ้นการเท่านี้กาลีแม่ท่านรู้เห็นเพียงเท่านี้แต่เศรษฐีมุ่งแต่จะฆ่าเขาตั้งแต่เขาเป็นเด็ก ก็ไม่อาจเพื่อจะฆ่าได้อาศัยนายโคสกะนี้อย่างเดียวสิ้นทรัพย์ไปมากมายเศรษฐีธิดาแม่เศรษฐีทำกรรมหนักหนอเศรษฐีธิดานั้นเห็นนายโคสกะนั้นกระทำประทักษิณพระนครเข้าไปสู่เรือนจึงหัวเราะด้วยคิดว่าสมบัติมีประมาณเท่านี้เท่านี้สำเร็จแล้วก็เพราะอาศัยเราครั้งนั้นเศรษฐีบุตรเห็นอาการนั้นจึงถามว่าท่านหัวเราะทำไมเศรษฐีธิดาเพราะอาศัยเหตุอันหนึ่งเศรษฐีบุตรจงบอกเหตุนั้นเศรษฐีธิดานั้นไม่บอกแล้วเศรษฐีบุตรนั้นจึงขู่ว่าถ้าไม่บอกจะฟันเจ้าให้เป็นสองท่อนดังนี้จึงชักดาบออกแล้วเศรษฐีธิดานั้นจึงบอกว่า ดิฉันหัวเราะก็เพราะคิดว่าสมบัติมีประมาณเท่านี้นี้ท่านได้แล้วก็เพราะอาศัยฉัน เศรษฐีถ้าว่าคุณพ่อของฉันมอบมรดกของตนให้แก่ฉันแล้วท่านจะได้เป็นอะไรในทรัพย์นั้นได้ยินว่าเศรษฐีไม่รู้เรื่องอะไรสิ้นการเท่านี้เพราะฉะนั้นจึงไม่เชื่อถ้อยคำของเศรษฐีธิดานั้นครั้งนั้นเศรษฐีธิดานั้นได้เล่าเรื่องนั้นทั้งหมดแก่เศรษฐีบุตรนั้นว่าบิดาของท่านให้หนังสือข้าในวงเล็บตัวส่งท่านมาแล้ว ดิฉันทำกรรมอย่างนี้อย่างนี้รักษาท่านไว้แล้วเศรษฐีบุตรไม่เชื่อพูดว่าท่านพูดไม่จริงจึงคิดว่าเราจะถามแม่กาลีดังนั้นแล้วจึงกล่าวว่าได้ยินว่าอย่างนั้นหรือแม่นางกาลีจึงกล่าวว่าพ่อตั้งแต่ท่านเป็นเด็กเศรษฐีประสงค์จะฆ่าท่านแต่ไม่อาจเพื่อจะฆ่าได้อาศัยท่านสิ้นทรัพย์ไปมากมายท่านพ้นแล้วจากความตายในที่เจ็ดแห่งบัดนี้มาแล้วจากบ้านสวยถึงตำแหน่งเศรษฐีพร้อมกับด้วยสรรพวัตถุอย่างละหนึ่งร้อยเศรษฐีนั้นฟังคำนั้นแล้วคิดว่าเราทำกรรมหนักหนอ เราพ้นแล้วจากความตายเห็นปานนี้แลแล้วเป็นอยู่ด้วยความประมาทไม่สมควรเราจักไม่ประมาทดังนี้สละทรัพย์วันละพัน เริ่มตั้งฐานไว้เพื่อคนเดินทางไกลและคนกำพร้าเป็นต้นแล้วกุดุมพีชื่อว่ามิตตะได้เป็นผู้ผลขวาย ในกาลทานของเศรษฐีนั้นแล้ว ความอุบัติของโคสกะเศรษฐีเป็นดังนี้ ทำลายฝาเรือนหนีย่อมพ้นอหิวาในการนั้นเศรษฐีนามว่าภัทวติยะ ในภัทวดีนครได้เป็นอธิถบุพพสหายของโคสกะเศรษฐีแล้วเชิงอัดเพื่อนที่ไม่เคยพบเห็นกันโคสกะเศรษฐีได้ฟังสมบัติและวัยและประเทศของภัทวติยะเศรษฐี ในสำนักของพวกพ่อค้าซึ่งมาแล้วจากภัทวดีนครปรารถนาความเป็นสหายกับเศรษฐีนั้นจึงส่งเครื่องบรรณาการไปแล้วแม้ภัทวติยะเศรษฐีได้ฟังสมบัติและวัยและประเทศของโคสกะเศรษฐีในสำนักของพวกพ่อค้าซึ่งมาแล้วจากกรุงโกสัมพีปรารถนาความเป็นสหายกับเศรษฐีจึงส่งเครื่องบรรณาการไปแล้วเศรษฐีทั้งสองนั้นได้เป็นอธิถบุพพสหายกันและกันอยู่แล้วอย่างนี้ในการอื่นอหิวาตกโรคตกแล้วในเรือนของภัทวติยาเศรษฐีเมื่ออหิวาตกโรคนั้นตกแล้วแมลงวันย่อมตายก่อนต่อนนั้นตั๊กแตนหนูไก่สุกรสุนัขแมวโค ทาสหญิงทาสชายย่อมตายไปโดยลำดับกันทีเดียวมนุษย์เจ้าของเรือนย่อมตายทีหลังเขาทั้งหมดในชนเหล่านั้นพวกใดทำลายฝาเรือนหนีไปพวกนั้นย่อมได้ชีวิตแม้ในการนั้นเศรษฐีภริยาและลูกสาวก็หนีไปโดยวิธีนั้นปรารถนาจะเห็นโฆสกะเศรษฐีจึงดำเนินไปสู่กรุงโกสัมพีสามคนนั้นมีเสบียงหมดลงในระหว่างทางมีสรีระอิดโรยด้วยลมและแดดและด้วยความหิวกระหายถึงกรุงโกสัมพีด้วยความลำบากอาบน้ำในสถานอันสบายด้วยน้ำแล้วก็เข้าไปสู่ศาลาแห่งหนึ่งที่ประตูเมืองในการครั้งนั้นเศรษฐีกล่าวกับภริยาว่านางผู้เจริญผู้มาโดยทำนองนี้ย่อมไม่ถูกใจแม้ของแม่ผู้บังเกิดเกล้าทราบว่าสหายของเราสละทรัพย์วันละพันให้ทานแก่คนเดินทางคนกำพร้าเป็นต้นเราส่งลูกสาวไปในที่นั้นให้นำอาหารมาบำรุงสรีระในที่นี้แลสักวันสองวันแล้วจึงจักเยือนสหายนางรับว่าดีแล้วนายเขาพากันพักอยู่ที่ศาลานั้นในวันรุ่งขึ้นเมื่อเขาบอกเวลาแล้วเมื่อคนกำพร้าและคนเดินทางเป็นต้นกำลังไปเพื่อต้องการอาหารมารดาและบิดา จึงส่งลูกสาวไป ด้วยการศึกษาและปฏิบัติธรรมเพื่อมรรคผลนิพพานด้วยสัจจวาจานี้ขอหม่อมฉันทั้งหลายเป็นผู้ได้โอกาสในการแทงตลอดในอริยสัจสี่โดยง่ายโดยพลันในการปัจจุบันขอน้อมมหากุศลและอุทิศบุญทั้งสิ้นแด่สรรพสัตว์ทั้งสามสิบเอ็ดภพภูมิขอทุกท่านจงมีจิตโสมนัสยินดีอนุโมทนาในมหากุศลทั้งสิ้นเพื่อมรรคผลนิพพานโดยพลันโดยทั่วกันค่ะกราบอนุโมทนาในมหากุศลของทุกๆท่านด้วยความเคารพอย่างสูงกราบสาธุสาธุสาธุเจ้าค่ะค่ะ